คนเรา เวลาจะทำอะไร มันก็ต้องมีความตั้งใจนะ และสิ่งที่ควบคู่กับความตั้งใจคือความอยาก ความตั้งใจความอยากมันก็คล้ายๆกันแต่ก็ไม่ใช่อันเดียวกัน ความอยากเนี่ยมันก็อยู่สองอย่างนะคืออยากทำกับอยากได้ หากว่าเรา มีความตั้งใจและมีความอยากทำเนี่ยมันก็ ช่วยให้การกระทำนั้นเป็นไปได้อย่าง ต่อเนื่องนะ แต่ส่วนใหญ่คนก็มีความอยากได้มากกว่า และความอยากได้มันก็เป็นแรงผลักดันที่สำคัญให้คน ทำนั่นทำนี่ รวมทั้งการมาภาวนาหรือการมาปฏิบัติธรรมด้วย หลายคนก็อาศัยความอยากเนี่ยโดยเพราะอยากได้เนี่ย เป็นแรงผลักดัน เพราะว่า ไม่งั้นมันก็พ่ายแพ้ต่อความ เบื่อหน่ายพ่ายแพ้ต่อความเกลียดคร้าน มันต้องมี ความอยากได้นะเป็นตัวล่อ ให้ เกิดความเพียรขึ้นมา แต่ว่า ในขณะที่ความอยากได้นะ มันทำให้เรา ลงมือทำ หรืออาจจะเกิดความขยันหมั่นเพียร แต่บ่อยครั้งเนี่ยความอยากได้เนี่ยแหละเป็นอุปสรรค ทำให้ ไม่สามารถจะได้ สิ่งที่ปรารถนา หลายคนเนี่ย มาปฏิบัติเพราะอยากได้ความสงบ ความอยากได้ความสงบนี่มันก็ผลักดันให้ ทำความเพียร แต่ก็กลายเป็นว่า ยิ่งอยากได้ความสงบเนี่ยกลับไม่ได้ความสงบ เพราะว่า มันไป ทำให้จิตเนี่ย เสียสมดุลหรือขาด ความปกติไป แล้วพอจิตเสียสมดุลแล้วเนี่ยมันก็ ความสงบก็เกิดขึ้นได้ยาก โดยเพราะเมื่อไป พยายามบังคับจิต นะ เช่นบังคับจิตไม่ให้คิด นะพยายาม ไล่บี้นะความคิดที่เกิดขึ้น พยายามผลักไส สิ่งต่างๆที่มันผุดขึ้นมาในใจที่มันไม่ใช่ความสงบ รวมทั้งการรู้สึก ต่อต้านผลักไสสิ่งที่คิดว่ามันจะทำให้ไม่สงบเช่นเสียง เสียงที่มารบกวน เสียงดังเสียงคนคุยกัน ไอ้ความรู้สึกลบนี่แหละนะ ที่มันเป็นตัวการทำให้ เกิดความหงุดหงิดขึ้นมา จิตใจเลยไม่สงบ แต่ที่ความรู้สึกลบเกิดขึ้นได้เพราะ มองว่ามันเป็นปฏิปักษ์ต่อความสงบที่อยากได้ ยิ่งอยากได้ความสงบก็ยิ่งไป กดข่มบังคับจิต และยิ่งจิตมันถูกบังคับมันก็ยิ่งดิ้นรน ยิ่งพยศเข้าไปใหญ่ มันเหมือนกับวัยรุ่นนะยิ่งไป ยิ่งไปห้ามก็เหมือนยิ่งยุยิ่งบังคับก็ยิ่งต่อสู้ขัดขืน ถ้าไม่ไปบังคับเขา เขาก็อยู่ อย่างสงบสงบ แต่พอบังคับเขานี่มันก็ ทำให้ เกิดการพยศเกิดการต่อสู้ขัดขืน มันก็เลย เกิดความหงุดหงิด ขึ้นมาในใจ ที่จริงเนี่ยการทำแล้วก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะการภาวนาเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องอาศัยความอยากเลยก็ได้นะโดยเฉพาะความอยากได้เนี่ย ไม่มีความอยากได้ แต่ก็ได้ ขึ้นมาเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ เราควรตระหนักนะ และที่ได้ หรือสิ่งที่ประสงค์เกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่า ทำ ตรงตามเหตุตามปัจจัย หากว่าเรา สร้างเหตุสร้างปัจจัยให้มันตรง กับกรณี หรือว่าทำให้ถูกกรณี ถูกต้องตามเหตุตามปัจจัย อย่าว่าแต่ความสงบเลยนะ ปัญญา ที่เข้าใจความจริงของชีวิตขั้นลึกซึ้งเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ เราควรตระหนักนะว่าเนี่ย ไม่ต้องอาศัยความอยาก นะโดยเพราะความอยากได้เนี่ย สิ่งที่ดีก็สามารถจะเกิดขึ้นได้ นะขอให้ ทำถูกต้องตามเหตุตามปัจจัย มันมีเรื่องราวว่าสมัยที่หลวงปู่มั่นเนี่ย ท่านยังไม่ได้มีชื่อเสียงมาก มีคราวหนึ่งท่านก็ไปธุดงค์ บนดอยนะทางภาคเหนือ แล้วก็มีลูกศิษย์แค่ หนึ่งท่านนะ ตามท่านไปด้วยนะคือพระอาจารย์เทศ ท่านเห็นว่าบนดอยเนี่ยนะ บรรยากาศสงบ เกื้อกูลต่อการภาวนา แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน ท่านก็เลยนะ กางกฎนะปักหลักที่นั่น ตั้งใจว่าจะอยู่สักระยะหนึ่งไม่นาน แล้วท่านก็จะธุดงค์ต่อไป หมู่บ้านที่อยู่ใกล้นะ ก็คือหมู่บ้านชาวเขา หมู่บ้านชาวเขาเนี่ยไม่รู้จักพระนะ ไม่รู้จักพุทธศาสนาเลย เห็นพระอาจารย์มั่นหรือหลวงปู่มั่นไปบิณฑบาตกับลูกศิษย์เนี่ย ก็ถามว่ามาทำอะไร ท่านก็อธิบายให้ฟัง แล้วต้องใส่อะไรบ้างท่านก็บอกว่าแค่ข้าวก็พอ เพราะว่าชาวบ้านนี่ใส่ข้าวสารนะ ไม่ได้ข้าวสุกนะ เพราะว่าไม่รู้เรื่องนะ เพราะเป็นชาวเขา ท่านก็ไม่ว่าอะไรได้ข้าวสารมา ก็ ก็ฉันไม่ได้นะก็ ตอนหลังชาวบ้านก็เลยรู้นะอ๋อต้อง ใส่ข้าวสุกนะ แต่ว่าอยู่ไปได้ไม่กี่วันเนี่ย มันก็มีเสียงลือว่าเนี่ย หลวงปู่มั่นเนี่ยกับลูกศิษย์เนี่ย ที่จริงเนี่ยเป็นเสือเย็นนะเสือเย็นนี่คล้ายๆเสือสมิงนะ ชาวบ้านมีความเชื่อเนี่ยมันมีเสือพวกนี้มันแปลงกายเป็นคนได้ แล้วก็ เป็นอันตรายต่อคนนะเพราะว่าสามารถจะ กินคนได้ เสือเย็นนี่มาเพื่อที่จะมา ล่าคนไปเป็นอาหาร มีข่าวลือแบบนี้ชาวบ้านก็กลัวเนี่ยชาวเขา ก็มี คำเตือนเลยนะว่าเนี่ยอย่าให้ผู้หญิงและเด็กเข้าไปใกล้นะ พระสองรูปเนี่ย ผู้ชายถ้าจะเข้าไปใกล้ก็ต้องมีอาวุธด้วยและอย่าไปคนเดียว กลัวกันมากนะ ยิ่งห่มเหลืองด้วยเนี่ยมันก็เหมือนเสือเข้าไปใหญ่ ส่วนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะหรือหัวหน้าหรือผู้นำชาวบ้านเนี่ย ก็ไปด้อมๆมองๆไปสังเกต นะว่าวันๆนี้ทำอะไรกันบ้างเนี่ยพระสองรูปเนี่ย ก็เห็นหลวงปู่มั่นกับลูกศิษย์นี่ก็เดินจงกรม หรือไม่ก็นั่งภาวนาทั้งวัน ไอ้นั่งไม่แปลกใจแต่เดินเนี่ยเดินกลับไปกลับมา เฝ้ามองอยู่งั้นเนี่ยจนกระทั่ง เห็นว่าท่านไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไร ก็เกิดความกล้านะ ก็ไปสอบถามหลวงปู่มั่นนะว่า ท่านกำลังหาอะไร กำลังเดินหาอะไร หลวงปู่มั่นก็ตอบว่าเนี่ยกำลังเดินหาพุทโธ นะกำลังเดินหาพุทโธ ชาวเขาก็ถามว่าเนี่ย พุทโธมันคืออะไร นะ ท่านก็อธิบายว่าเนี่ยพุทโธคือดวงแก้วที่ประเสริฐ ชาวเขาสนใจขึ้นมาก็ถามว่าเนี่ย แล้วพวกข้าพวกเรานี่จะ เดินตามหาพุทโธช่วยตู้เจ้านี่จะได้ไหม หลวงปู่มั่นก็บอกว่าได้เลยนะมาช่วยตามหาหน่อย ทำยังไงอ่ะ ท่านบอกก็เดินกลับไปกลับมา แล้วก็นึกในใจว่าพุทโธพุทโธ ถามว่าเดินเท่าไหร่ก็เดินสักสิบห้ายี่สิบนาที พอหลวงปู่มั่นแนะนำนะการเดินจงกรม แต่ว่าถ้าไม่ได้เรียกว่าเดินจงกรมนะเรียกว่าเดินหาพุทโธ หัวหน้าชาวเขาก็ ด้วยความที่อยากจะช่วยนะ ก็เลยเดินจงกรมตามหาพุทโธ โดยไม่รู้ว่าเนี่ยนั่นคือการเดินจงกรม พอใจเนี่ยนึกถึงพุทโธพุทโธ นะโดยไม่รู้ว่านั่นคือการบริกรรมเนี่ย เพราะว่าเดินไม่นานจิตใจก็สงบเย็น สงบเย็นมากเลย เกิดสนใจขึ้นมา หลวงปู่มั่นก็เลยแนะนำการภาวนาเพิ่มเติมให้ ปรากฏว่า ไม่นานนะ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะ ก็ ถึงขั้นเนี่ย รู้วาระจิตของคนที่อยู่ใกล้ๆรู้ว่าใครเนี่ยจิตใจสว่างจิตใจหม่นหมอง เป็นที่อัศจรรย์มาก เราให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านก็เลย สนใจนะเดินหาพุทโธกันใหญ่เลยทั้งหมู่บ้านเลย แล้วก็หลายคนก็พบความสงบ แล้วก็ได้เข้าใจนะ เข้าใจเรื่องของตัวเองจิตใจของตัวเองมากขึ้น ก็เลยเกิดศรัทธานะ ในหลวงปู่มั่นตอนนี้ไม่กลัวแล้วเป็นเสือเย็น ตอนหลังก็ หลวงปู่ท่านก็ เห็นว่าชาวบ้านศรัทธาแล้วก็แสดงธรรมให้เข้าใจพุทธศาสนา เพราะว่าทั้งหมู่บ้านเลยนะก็หันมาเป็น อุบาสกอุบาสิกาเป็น นับถือพระรัตนตรัยนะเป็นสรณะ ชาวบ้านเนี่ยนะ เดินหาพุทโธ โดยไม่รู้ว่านั่นคือการเดินจงกรม ทั้งที่ไม่ได้เดินเพราะอยากได้ความสงบ นะ เพราะไม่รู้ว่านั่นคือการปฏิบัติเพื่อความสงบ ไม่รู้ว่านั่นคือการปฏิบัติทำแต่ตัวเองเนี่ย พอทำไปแล้ววางจิตวางใจถูกนะ ใจก็อยู่กับการเดิน โดยมีการบริกรรมไปด้วยจิตก็นิ่ง นะ บอกว่าได้ความสงบแล้วก็ได้ คุณวิเศษอย่างอื่นตามมาด้วย อันนี้มันเชื่อเลยนะว่า แม้ไม่อยากได้นะแต่ถ้าทำถูกวิธีทำตามเหตุตามปัจจัยได้ถูกต้องเนี่ย เมื่อเกิดผลเหมือนกัน ไม่อยากได้นะแต่ว่ามีความอยากทำไอ้ที่อยากทำเนี่ยเพราะอยากช่วย อยากช่วยตู้เจ้านะ ก็เลยเกิดความสงบ การภาวนาการปฏิบัติธรรมหรือการทำอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ความอยากได้ แต่อยู่ที่การลงมือทำนะ แม้ไม่รู้ว่าเนี่ยคือการภาวนาแม้ไม่รู้ว่านี่คือการ เดินจงกรมหรือการทำกรรมฐาน แต่สิ่งที่ได้คือความสงบและความสว่างในจิตใจ ตรงข้ามคนที่ ทำด้วยความอยากได้นะ พอทำด้วยความอยากได้เนี่ยใจเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแล้ว ใจนี่มันไปอยู่กับ อนาคตข้างหน้า คือสิ่งที่อยากจะได้ นะแล้วจะไปบังคับจิตเข้าไปใหญ่นะ ก็กลับกลายเป็นว่า ยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้ แต่ไม่มีความอยากได้นี่กลับได้นะถ้าว่าปฏิบัติถูก พระเจ้าก็เปรียบเหมือนกับการ เหมือนกับแม่ไก่นะที่ฟักไข่เนี่ย ถ้าแม่ไก่เนี่ยฟักไข่ อย่างต่อเนื่องนะ ในที่สุดเนี่ยไข่เนี่ยก็ฟักเป็นตัว โดยที่แม่ไก่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความอยากเลยก็ได้ ขอให้ฟักไข่ อย่างต่อเนื่อง มาถึงระยะหนึ่งเนี่ย ไข่มันก็ฟักเป็นตัว การที่เราจะทำอะไรให้เกิดผลเนี่ยมันไม่ใช่ที่ความอยาก และบางทีเนี่ยความอยากหรือเพราะอยากได้เนี่ยมันกลับกลายเป็นอุปสรรค พอไม่อยากได้แต่ทำถูกวิธีเนี่ยมันก็เกิดผลดีขึ้นมาได้นะ และนี่คือสิ่งที่พวกเราที่มาสนใจการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องเข้าใจ อย่าปล่อยให้ใจเนี่ยมันไป หมกมุ่นอยู่กับความอยากหรือผลที่ประสงค์จะให้เกิดขึ้น จนกระทั่งไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนะ มันก็มีเรื่องนะ คล้ายๆทำนองเนี่ยนะ เป็นเรื่องของสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งนะใน ประเทศจีนเนี่ย เป็นสำนักที่มีชื่อมากนะ วันหนึ่งก็มีชายหนุ่มนะมา ขอปฏิบัติที่สำนักนี้ ก็มาพบกับเจ้าว่า เจ้าว่าก็บอกว่าเนี่ยให้ไป ไปที่โรงครัว ผ่าฟืนอาบน้ำ นะ ชายคนนี้เนี่ยก็ ผิดหวังนะ จะมาปฏิบัติธรรม แต่ให้ไปทำงานที่โรงครัว ก็เลย ไปที่อื่นเลย นะเพราะว่า ไม่ได้มา มาตั้งใจมาที่นี่ไม่ใช่เพื่อจะมา ทำงานผ่าฟืนหาบน้ำ ฉันจะมาภาวนาต่างหาก ต่อมาก็มีชายคนหนึ่งนะก็ มาหาเจ้าวาด ก็พูดคล้ายๆกันนะว่าเนี่ยอยากจะมาภาวนา เพราะว่า เห็นว่าชีวิตเนี่ยมันไร้สาระอยากจะปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ มุ่งนิพพาน อาจารย์ก็เจ้าวาดนี่ก็บอกให้ไป หาบน้ำผ่าฟืนนะที่โรงครัว ชายนี้ก็ไม่ค่อยพอใจนะแต่ว่าก็ไปนะ แต่ว่า ทำไปก็บ่นไป ทำไปก็บ่นไป ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจมาเพื่อมาผ่าฟืนหาบน้ำ ฉันตั้งใจมาเพื่อภาวนาเพื่อความพ้นทุกข์ นะ ทำไปบ่นไป ได้เจ็ดวันก็ ก็หนีเลยนะ ไม่อยู่แล้วไปที่อื่นดีกว่า เพราะว่าผิดหวัง ไม่นานก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งมานะ ก็บอกว่าเนี่ย ตัวเองเนี่ยนะ ไม่มีข้าวกิน นะแร้นแค้นชีวิตแร้นแค้น อยากจะมาอยู่วัด นะ ถ้ามีอาหารพอช่วยประทังชีวิตแล้วก็มีอะไรคุ้มหัวนอน ก็พร้อมที่จะทำงานแลก เจ้าอาวาสก็เลยให้ไปเนี่ยไปเลยนะ ไปผ่าฟืนหาบน้ำ นะชายหนุ่มคนนั้นก็ยินดีนะเพราะว่าถือว่าเป็นการ ทำงานแลกกับอาหารแล้วก็ที่อยู่อาศัย เออก็ตั้งใจทำนะ ตั้งใจทำ ไม่มีการบ่นอะไรเลย นะ ใครสั่งอะไรก็ทำ ทำด้วยความเต็มใจ ทำไปได้สักสองสาม อาทิตย์เนี่ยเจ้าอาวาสก็แนะนำนะว่าให้เนี่ยเวลาทำเนี่ยนะ ให้ใจเนี่ยอยู่กับสิ่งที่ทำให้ทำด้วยความรู้สึกตัว ไม่ว่าจะหาบน้ำผ่าฟืนหรือทำอะไรก็ตาม นะให้ใจอยู่กับสิ่งที่ทำให้มีสติให้มีความรู้สึกตัวใจมันเผลอไหลไปไหนก็กลับมา ให้กลับมาดูรู้ใจตัวเองเนี่ยในขณะที่ทำชายหนุ่มคนนั้นก็ เนื่องจากเป็นคนว่านอนสอนง่ายนะก็ก็รับไป รับไปทำนะตามคำแนะนำของเจ้าว่า ว่าทำได้ไม่นานนะ ใจก็สงบเกิดสมาธิแล้วก็เกิดปัญญา นะ เห็นนะ ความจริงของกายและใจ อย่างแจ่มแจ้งเลย ใจนะสว่างเลย เป็นการค้นพบที่เจ้าตัวก็ประหลาดใจ ชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยแกไม่รู้ตัวเลยนะว่าเนี่ยที่ที่ทำอยู่เนี่ยคือการปฏิบัติธรรมคือการภาวนา แต่ไม่มีภาพ เหมือนกับสองคนแรกที่คิดว่าภาวนานี่มันต้องนั่งหลับตา นะต้องเดินจงกรมนะไม่มีเลย และที่ทำ ในงานในครัวเนี่ยผ่าฟืนหามน้ำเนี่ย ก็ไม่ได้หวังความสงบเลยเลย นะเพียงแต่ว่าต้องการ ทำงานแลกกับอาหารแล้วก็ที่อยู่อาศัย แต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยนะโดยเฉพาะการวางใจเนี่ย ของชายคนนั้นเนี่ยนะ มันคือการวางใจที่เหมาะเจาะกับการภาวนา ก็คือใจอยู่กับปัจจุบัน นะ แล้วก็ทำด้วยความเพียรอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างมีสติ และทั้งที่ไม่ได้มีความอยากเลยนะ ไม่ได้มีความอยาก จะได้พบกับ ความสงบหรือความสว่าง แต่เนื่องจากวางจิตวางใจถูก นะแล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่อง ก็กลับได้รับอานิสงส์ของการภาวนาอย่างเต็มที่เลย ทั้งที่ใช้เวลาไม่กี่วัน อันนี้มันก็เป็นตัวอย่างที่ชี้เห็นนะว่า ไอ้การภาวนาเนี่ยมันไม่ต้องอาศัยความอยาก แม้อาศัยแม้กระทั่งว่า ความรู้ว่านี่คือการภาวนา ไม่รู้ด้วยซ้ำนั่นนี่คือการภาวนา รู้แต่ว่าคิดแต่ว่ามันเป็นแค่การทำงาน ตามหน้าที่ เพื่อแลกกับน้ำข้าว และที่พัก แต่เพราะวางใจถูกนะ ก็คือการสร้างเหตุสร้างปัจจัย นะให้ ตรงตามกรณี เมื่อเหตุปัจจัยถึงพร้อมนะผลก็ย่อมปรากฏ แม้ไม่อยากหรือไม่รู้ แต่ผลก็เกิดขึ้นนะอย่างปฏิเสธไม่ได้ งั้นเวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ยอย่าว่าแต่ภาวนาเลยแม้กระทั่งการทำงานเนี่ย สิ่งสำคัญคือการ สร้างเหตุสร้างปัจจัยหรือเขาเรียกว่าประกอบเหตุ ให้ถึงพร้อม นะ และถ้าประกอบเหตุให้ถึงพร้อมเนี่ย ผลมันย่อมทนอยู่ไม่ได้นะผลมันย่อมแสดงตัวออกมา เหมือนกับต้นไม้เนี่ยนะถ้าหากว่าได้น้ำ ได้ปุ๋ย เมื่อถึงเวลามันก็ ออกดอก ออกผล จะรู้ตัว หรือไม่รู้ก็ตามเนี่ย หมายถึงคนปลูกนะ ต้นไม้เนี่ยมันก็ออกดอกออกผลในที่สุด มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอยาก นะไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอยากของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงควรประกอบเหตุนะให้มันถึงพร้อม และในบางกรณีเนี่ยจะเรียกว่าส่วนใหญ่ก็ได้นะต้องวางความอยาก หรือเพราะอยากได้เนี่ยลงเสีย เพราะว่าความอยากได้นี่แหละนะซึ่งก็คือตัณหานี่แหละ มักจะเป็นอุปสรรคนะขัดขวาง ให้การประกอบเหตุเนี่ย มัน ไม่ถึงพร้อม โดยเพราะถ้าทำเรื่องที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเช่นเรื่องการบำเพ็ญทางจิตเนี่ย เรื่องการบำเพ็ญทางจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เพียงแค่มีตัณหา และเกี่ยวข้องกับตัณหาไม่ถูกปล่อยให้มันมารบกวนจิตใจเนี่ย มันก็ทำให้การประกอบเหตุที่จะนำไปสู่ผลเนี่ยเกิดขึ้นได้ยาก ให้เราเข้าใจตรงนี้นะว่าเนี่ยเวลาภาวนาเนี่ยอย่าไป ปล่อยอย่าปล่อยให้ความอยากได้เนี่ยหรือตัณหานี่มันมาเป็นใหญ่เหนือจิตใจของเรา วางมาลงได้ยิ่งดีนะ เพราะถ้าเราวางมาลงได้เนี่ยการที่จะไปควบคุมจิต เพื่อจะได้ผลอย่างที่ต้องการเนี่ยมันก็จะน้อยลง อันนี้หลวงพ่อเทียนท่านก็พูดอยู่เสมอนะทำเล่นๆอย่าตั้งใจมากนะ อย่าทำด้วยความอยากนะเพราะความอยากนั่นแหละจะเป็นอุปสรรคโดยเพราะอยากได้ ซึ่งเป็นตัวตัณหา นะ งั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้นะก็ ให้เรา ตั้งจิตอยู่ที่การประกอบเหตุให้ดี ใส่ใจที่เหตุ อย่าไปกังวลกับผล ถ้าเหตุมันถึงพร้อมเนี่ยผลมันย่อมทนอยู่ไม่ได้